สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอยู่สวนป่าแม่ต้อยนะคะ วันนี้มีนี่ คุณพ่อเหียมและคุณพี่
น้อย
พี่ชื่ออะไร
น้อย
พี่น้อยนะคะ ให้มาตัดไม้สักของแม่ต้อยนะคะ เริ่มตัดไปแล้วนะคะ ต้นนี้
มาแต่งยอด
นี่แล้วมาดูต้นนี้นะคะ มันพิเศษยังไง
อ่า
อันนี้เขาเรียกอะไรคะพี่
ตาไม้
ตาไม้
เวลาไอ้ตาไม้ถ้ามันมีเยอะๆมันดีที่สุด เพราะเวลาต้นมันใหญ่เขาเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ เนี่ย มันจะมีลาย
สวย
อืมลายไม้ข้างในนะคะ
มันจะทำ ทำให้ลายไม้ลายไม้มันเยอะๆ เวลาไปทำเฟอร์นิเจอร์ มันจะสวย ถ้าถ้าต้นเรียบๆอย่างนี้ไม่มีตาไม้เนี่ย พอไปผ่าเป็นแผ่นทำเฟอร์นิเจอร์อะไรลายลายมันไม่สวย
ลายไม่สวยลายไม่ชัดนะคะ
คนคนไม่ค่อยนิยม
อันนี้จะเป็นเคล็ดลับการเอ่อเลี้ยงไม้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ตุ่มๆเนี่ยค่ะก็จะเป็นตาไม้
เป็นตา ตาไม้
ตาไม้นี่มันเกิดจากจากอะไรคะพี่
จากกิ่ง
จากกิ่งน้อย
กิ่งกิ่งกิ่ง
จากกิ่งไม้ และตามันมี
กิ่ง ไม่ว่ากิ่งเล็กกิ่งใหญ่ที่ที่เราตัดหรือมันตายเองโดยธรรมชาติ มันก็จะเกิดเป็นตา
ๆอืม
เป็นตาเช่นนี้ฮะ
พอข้างในลำต้นก็จะถ้าผ่าไม้ออกมาก็จะเป็นลายที่สวยงามนะคะ
จะลายลายลายรอบๆเนี่ยมันมันจะสวยครับ
เหมือนเหมือนไอ้ต้น
อ๋อ
อืม
นี้นี่นี่นี่ถ้าตัดทิ้งนี่
เหมือนต้นนี้
อืม
ตัดทิ้ง
ครับ
เออแต่ที่เหมือนอย่างนี้แหละ
ตัดทิ้ง
นี่แหละ
อันนั้นใครตัดทิ้งลุงยมเหรอ
ครับ
อ๋อค่ะ
เขาจำได้เลย
อันนี้คุณลุงยมนะคะ วันนี้ลุงยมมาทำความสะอาดแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมสวนสะอาดมากนี่นะคะ คุณลุงยม วันนี้ให้พี่น้อยมาตัดยอดนี่ค่ะต้นสัก
มาแต่งยอดครับ แต่งตัดยอดเพื่อให้ลำต้นมันใหญ่ครับ
แต่งยอดสักนี่นะคะ นี่ตัดแล้วนะคะทุกคนนี่แต่งแล้ว อันนี้เป็นตัวอย่าง อันนี้ตัดไปแล้ว เมื่อเช้าใช่ไหมพี่
เมื่อเช้าครับ
เมื่อเช้านี่นะคะ
นี่นี่นี่ถ่ายแล้ว
เอ่อต้นนี้อ่าต้นนี้ก็ตัดแล้วดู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 นี่นะคะ ทิ้งไว้กี่เมตรนะคะพี่
ทิ้งไปประมาณเกือบหกเมตรครับ
เกือบหกเมตรเนาะ
หก
เกือบหกเมตรเราจะไม่ได้
หกเมตร
เราจะต้องทิ้งกิ่งเอาไว้ด้วยนะคะทุกคน เพื่อเป็นเอ่อเอาไว้เลี้ยงลำต้นใช่ไหมพี่
ให้ ให้ให้มันมีใบเพื่อจะสังเคราะห์แสงเลี้ยงลำต้นครับ
อืม อืม นี่นะคะ อันนี้จะเป็นช่างตัดต้นไม้นะคะ number one เลยค่ะทุกคน นี่
ถ้าทิ้งกิ่งใหญ่ไว้เยอะไม่ได้ ถ้าตัดยอดอย่างเงี้ยไอ้มันจะเป็นเลี้ยงกิ่งใหญ่ ทีนี้ลำต้นก็จะโตช้าครับ
อ๋อ
ถ้าเหลือแต่กิ่งเล็กให้มันมีใบสังเคราะห์แสงทีนี้มันก็จะเลี้ยงลำต้นให้มันใหญ่ครับทำอย่างนี้เพื่อเพื่อจะเอาลำต้นครับ
อ๋อ เป็นการเลี้ยงลำต้นให้ต้นใหญ่นะคะทุกคนนี่นะ เป็นเทคนิคการดูแลต้นไม้นะคะ นี่อ้าวเดี๋ยวมาดูพี่เขาขึ้นต้นไม้นะคะ วันนี้สวนสะอาดมากนะคะ ทุกคน
ได้ลุงยมครับ
ลุงยมมาทำความสะอาดนะคะ ตัดหญ้าตั้งแต่เช้านะคะ ตอนนี้เก็บหญ้าไปแล้วค่ะ เอาไปให้บัวนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ของพี่เขาในการทำงานวันนี้นะคะ นี่เขาก็จะพาดขึ้นไปนะคะ ทุกคน
ไม่ค่อยมีแรงขึ้นครับ เลยต้องใช้ อุปกรณ์ช่วย
อันนี้จะเป็นตัวช่วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาดูกันค่ะนี่เช้านี้อยู่ที่สวนป่านะคะทุกคน โอ้โหขึ้นเร็วมากค่ะทุกคน นี่ มาดูพี่น้อยเขาจะตัดยอดสักให้แม่ต้อยนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นเอ่อการพามาสวนสักนะคะ มาดูการแต่งยอดนะคะ ทุกคน พอเราเลี้ยงลำต้นได้สูงแล้วเราก็จะต้องตัดยอดต้นสักออกนะคะ ทุกคนอ๋อเริ่มแล้วนะคะนนพี่เขาก็จะเลือกดูนะคะ กิ่ง คนนี้ก็มีความชำนาญในการตัดยอดต้นไม้นะคะ ทุกคน พี่เขาก็จะเลือกดูกิ่งให้ตรงไหนควรตัดนะคะ อันนี้จะเป็นเคล็ดลับการดูแลต้นไม้นะคะ อันนี้ต้นไม้สักทองนะคะ จะเป็นต้นไม้พืชเศรษฐกิจนะคะ พี่เขากำลังทำงานนะคะทุกคน นั่นค่ะ นี่ค่ะ วันนี้อากาศครึ้มฝนมากค่ะทุกคน เพราะว่าเมื่อวานฝนตกทั้งวันวันนี้ก็เลยครึ้มไม่มีแดดเลยค่ะ อากาศเย็นดีค่ะทุกคนวันนี้นี่นะคะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะคะเขาใช้แค่ใบเลื่อยนะคะ กับบันไดนะคะใบเลื่อยนะคะการตัดต้นไม้อย่างนี้ต้องใช้คนที่มีความเอ่อมีทักษะนะคะ มีความสามารถพิเศษนะคะ ทุกคน ไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะคะอ่าคลิปนี้จบไปเอ่อแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ นี่ การทำงานของพี่เขานะคะ การตัดยอดต้นสักค่ะทุกคนนานตัดออกมาแล้วค่ะนานต้นหนึ่งก็ประมาณนี้นะคะ พี่ทำงานคล่องมากค่ะทุกคน